สุดยอดอินเทอร์เน็ตแห่งปี
สวัสดีค่ะอืม อืม
แป๊บนึงเลือกรูปก่อนดิ
ต้องทดสอบยังไงนะ โอ้ยระบบเหมือนจะล่มจริงด้วยอ่ะ คนดูสิตาแค่หกคนเองเอ้ยสามสิบเจ็ด
อันตีเข้าเลยนะ เริ่มเลยเริ่มเลยเลย
อืม ข้อนี้ใช่ไหม ข้อนี้ใช่ปะ
ไม่รู้อะเราต้องลองพร้อมๆกันอะสร้างถ่ายทอดสดไม่ได้อะ
เหมือนกัน
มาแล้วค่ะ
ถ่ายทอดสดไม่ได้
ทำไม่ได้
อ้าวเหรอทุกคน I can do this
สวัสดีสามสิบสามคนที่ดูอยู่นะตอนนี้นะคะ เจ็ดสิบสามแล้วฮู้
มันทำไม่ได้อ่ะ
ได้ยังอ่ะ นี่คือ
สวัสดีเก้าสิบเอ็ดคนนะคะแบบว่าวันนี้ได้รับภารกิจมาเนื่องจากว่า
กินอะไรคะนิ้งไหนอวดเขาสิสวัสดีค่ะน้องนิเชอร์ นี่นี่ขอถือแป๊บนึงดิ
อยากให้ทดสอบระบบ
เกิดข้อผิดพลาดฉันไลฟ์ไม่ได้
I can do it อะ
ก็คือตอนนี้นะคะเด็กทุกคนกำลังทดสอบการไลฟ์อยู่ก็เลยมา
ไลฟ์ไม่ได้
เราต้องไลฟ์ให้กับ
ทดสอบไลฟ์นะคะ
ทุกคนอะไรอย่างนี้เพื่อลองดูว่า
อืม
ระบบจะรับได้
เคฟต่อ
คนคิดถึงใครกันบ้างนะตรงนี้มีที่ผู้คนมากมายไม่ได้
ทดสอบเน็ตอยู่ค่ะ
คุณคณิน มาแล้ว
ใช่
ไปแล้วนะคะ
ไฮไฮ
สรุปมันล่มไหมอะ
จริงๆอ่ะวันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยแค่มา
ล่มไหม
มันมัน
ปลอมโจรเพื่อทดสอบระบบเฉยๆ
คานิ้งคานิ้ง ฝากถามหน่อยดิว่าล่มไหม
ก็วันนี้ก็สดมากๆหน้าก็สดหน้ามาก็สดสด
ไม่รู้
เพราะว่าเราจะมาทดสอบ
everything จริงกับเบลเลยจ้า
ไม่อยู่ไม่อยู่นะถ้าเราแบบทุกคนเราดูเราไลฟ์กันอยู่นะคะ
ค่ะก็ทุกคนไลฟ์นะคะ เจเจสวัสดี
ไปแล้วนะคะ
นี่ให้ทุกคนสวัสดีกัน
ไลฟ์กันอยู่กี่คนอ่ะพี่นีด้วยปะ
นี่นะคะสวัสดีคนใน
กำลังจะ
หนึ่งสอง
ไลฟ์เจเจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กำลังไลฟ์
หกคิมคิมกำลัง
ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
แอนยองนะคะ
บ๊ายบาย
พี่สิตา